จุดประสงค์เขาที่ว่าสี่คิโรจักเดินทางขึ้นไปมื่อนี้ก็คือที่ขึ้นไปหาทางาน้องตุย้ยพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าก็ผู้ว่าสิไปฮอดไปเทิงมื่อนี้บ่หรือว่จาจังใดเนาะเพราะว่าใครว่าสิขี่รถใหญ่ขึ้นไปก็มันไปบ่บ่ได้พี่น้องเลยเนาะก็ได้ว่า,าทีมงานทุกคนร่วมโตกันเนาะขึ้นไปก็ทางมันจะมีเวียกแน่นออนเนาะพยายามพยายามมีเวียกกับทางนนั้น ลองตุยไปแน่ว่าจะมีอย่างนั้นเลยเออผมกินแล้วหรอเป็นยังโชามหลพ่อโอ้ขี่นกไัเลยขี่นกไเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยนห้มยกบ่เออมันมันขมได้ง่ายกินด้ยเฮ้ยแล้วพอเห็น่น้ามจ้า พี่ตังเอ๋ยเนาะมาเป็นตั้งห้านขายรถจักรพี่ตังเอ๋ยจอดแย่งกันใสาย่ายอยู่พี่ตังเอ๋ยเนาะเอาเปิดภาพมาเมื่อนี้กะอยู่ที่วงเวียนพี่ตังเอ๋ยเนาะนี่แหละซื้อเพื่อนกับมีอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ได้อ่านตัวหนังสือพี่ตังเอ๋ยเนาะเซโนเบอร์ฟอยอย่างจักยากนี่แหละพี่ตังเอ๋ยเนาะ ข่าราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สู่กูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะยินดีต้อนรับทานเข้าสู่ซองบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้สสยเนาะมาพร้อมฝนพาอากาศมาเองพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่บ่ได้ตกมพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อนี้ตกพี่น้องฝนเนาะโอ้ยฝนตกฝนดินพี่น้องเอ้ยเนาะเขาทัดภาพมาพวกนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่า่อกันอีกก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่พี่น้องเอ้ยเนาะออกงานวันนี้เนาะอ่าทางเขามีแผนว่าสิขึ้นไปทางพาราซ่ถือว่าไปทางบ้านของทางอ่าน้องตุย้ยเลยพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าอ่าถนนทางมันลำบากเนาะ,ะเ่ราะฉนได้อารถไงข้าไปเด้ยตอนนั้นแต่ว่าบอผ่านพี่น้องเอ้ยบอผ่านเนาะ แล้วกามื่อนี้เนาะพอดีว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่ทางเบลเวียดแล้วก็ทางเบลคัมเนาะจุดประสงค์ขึ้นไปมื่อนี้นะกาแนะนำหรือว่าส่วนกันหลายคนขึ้นไปไปลองเลยเนาะจุดประสงค์เขาเนาะไปลองเลยจุดประสงค์เขาที่ว่าสี่กิโลจักเดินทางขึ้นไปมื่อนี้ก็คือที่ขึ้นไปหาทางน้องตุ้ยไปลองเลยเนาะแต่ว่าการควบคว่าสิไปฮอดไปเทิงมื่อนี้บ่หรือว่าจังใดเนาะ เพราะว่าคาราซิคย้อนไงเกิดไปกันมันไปบ่บ่ได้พี่น้องเหรอเนาะก็่ได้ว่าอ่าอาทีมงานทุกคนร่วมโตกันเนาะเกิดไปก็ทางเกิดแตมีเวียกแน่เนอะอาเะพยายามพยายามกมีเวียกกับทา้งน,น้องตุย้ยเพันแน่ว่าจิมีิยังนั้นเน,ะนาะถ่ายที่ตาบนน้ำกันเนาะอ่าถ่ายบนน้ำกันพี่น้องเอรยเนาะเดี๋ยวเข้าไปาาาาทำไทยท่าทีมงานท้องก่อนเนาะพินพี่น้องเอรยเนาะโอ้ยังบอลเลนไปห้อยชายอะไรเปียกก่นแน่เนาะ qua đó ừ, cả nè gần sau Cái tờ giọt tờ giọt cho về nó oh, right, right, right. Right, right. Nó, ô, sao bài đi đó Nó Hãy khỏi khỏi quá bởi này nó nó quá Bà đôi nhây mà Bà đông cần Khăn đẹp bớt đây nó Bớt khăn đẹp nó Bà đôi chắc ชาวลาบยู่อพีงเยเาจากรอนี่อมันนี้เดินทางไปจากรอบวันนี้แปดแปรอบแปดอบวะแปดอดอพังเลนาะปล้อไปได้หคนแปดรอกคนบานเมื่อคนตกบาดพากันไปนี่เนาะเห็แล้วสบายฮะน้ำมันพากันเดินทางพูแล้ววะยังอ่ไรยังวะยังไม่เติมอไร่ดีแซนแซนหนึง กับแซนนิงเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเดือนอายุบาแขวะแซนดิ้งเลยแขวะใช่ดกัแซนนิงหากแซนนึงเล่นไล่อยู่เต็มที่เลยอขวะาวให้เครื่องทางกับ่ห้าสิบพันอ่าโม่ไหนคือเป็นัไดโมคือเปลี่ยนแนวเท่โมนถา ฮะ่นอถอกงนเอาคุณเจ้ากับว่าเนี่ยควเนาะมีอย่างกะเนาะแขกวสิเมื่อได้สิเมื่อได้ีกเนาะอาคือแขวยว่าอายุขว่ยว่าเออไปเองเนาะเพราะว่าคือจุดประสงค์เขากัไปมีมีแผนมาสิไปหาทางสาวตุ้ยนะแต่ว่ายังบขึ้นยังบว่วสิไปยังอะนะมีอ่ก็เลยถามเบิ้งเนาะ อยากชื่อเป็นกระต้มขนมด้วยผมอยู่องกินแล้วไปให้ทั้งน้องคู่เพื่อนอยากไปเบิ่งทั้งครอบครัวแล้ว่าเป็นน้าไดว่าบัางพี่น้องทางบ้านเป็นซานแน่นะแต่ว่าทางบวเวียนนี่ยังบุเคยยังบุเคยไปเนาะยังอยู่ในบวชเวียนจะเป็นยังไงจังวะแต่ว่าทางใส่น้ำมันสามเท่อใจหุดห้าวส่มเท่อใส่ไปเมื่อไหร่ฮะตอนท่าไปจะจี้คนเดีเนาะ แต่โดนนเนาะเขาเลใบอเจ้าเวถายคิปปลาหมูนาถ่ายจนคำลสามคนอยู่ใส่ด้เมันก็ไก่เนาะมัน่เนาะน้ำรักหัเ้ยืนว่านาง่าก็ายนนะมันก็ลืมเลยนะลืมแล้วมันโดนแหออบอกสุดท้ายห้ากับ่ได้คอยไปเท่งนั้นเดแต่เขาจะกลับไปมันพานอยู่นะ ก็เรียว่ากับทางบางคำก็ยังบุกไปไปกันเนาะแต่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปเนาะเดยว่ามีมีมีวิ่งเขเพิ่นนั่นแหละก็จะว่าอะไรกันเนาะเข้ากับถากบิ้นก้อนถาไปหอดไปเถิงเนาะแต่ว่าเขากับก้อนขึ้นไปกัแจงพีแจงน้องก้อนมาสิเอา อ่าคือพากันเดินทางไปแบบนี้สินะใช่ไหมใช่ว่าเอาปวดตกปวดริ้นก็คือพากันไปนะเนาะเมื่อนั้นทั้งบอเซนกับบอจิตเนาะมาไา้กันไปแล้วมั้ยเนาะได้ไปแล้วสี่คนทำไปมั้ยนะรถรถใหญ่กันคือคือที่เขาพากันไปแบบนี้นะมันรถรถใหญ่ไปบ่ได้พี่น้อยเนาะพอได้ไปได้ไปเบิ่งได้ไปพ่อกู้ตัวเองแล้วเนาะอ่าแล้วก็ไปได้แต่เครื่องทาง ไม่ได้เครื่องทางนกกกลับมากแบนี้ไปบ่หอดเพราะว่าทางมันโหดแห้งอ่ะนะเฮากับบ่กล้ารถเข้าไปเสี่ยงอีงนะถ้าว่ามันเป็นรถแบบรถที่ว่าเพิ่นแก่รถแบบเออรถะนะเากัตะันกัเข่าไปได้เ่็นวะแหละแต่ว่าโอกาสฆ่ากัสูงอ่า่าแต่มีเอีเพิ่กับมินมาลายอยู่ทางข่าอ่ะมิมาลายอยู่วาให้ไปเบิ่งแน่ว่าแซนให้ไปเบิ่งแน่หนะ แต่ว่าถ้าเขากะจังว่าสิพยายามไปแะไรกะสิแต่ว่ายังบ้านในมีอยังตอนนี้นะแต่เอฟซีเพิ่อนกะอย่าให้ไปอยู่เนาะแต่ว่ากะต้องต้องเบิกไปเบิ่งซะก่อนนะนะที่รักก็คือทางบ่อรบ่าลาตอนนี้เนี่ยเพิ่นถือว่าเป็นเคลที่ว่าเพิ่อนรูแลหรือว่าให้ไปชอบอยู่ในตอนนี้เนาะเขาก็ต้องไปถามเพิ่นก่อนว่าตอนนี้มีอย่างไหนแล้วเนาะขาดเดือยอย่างบ่อนพะถ้าเขามีแนวเพิ่มเติมหรือว่าสมทบเ้ากะ เขากลับไปสมโทนน้ำเพลนที่อานาแต่เนเส็ดเส็ดมุ่งกับไรเส็ดมุ่งกะยาแต่ว่าเขามีแผนว่าสิขึ้นไปพุ่นเลยกะมันก็น่าจะค้าว่าบ่งหอดกะนอนนอนข้างขึ้นมองไหนมองหนึ่งก้อนเผาเข้าไปแล้วตื่นเช้ามากถ้าเข้าไปจะเช้ามันกะเขาก็ใชได้เวียดหลายน้ำแน่น่ะแต่เ้าไปไปฮอดข้างปุ๊บกะบบุ้มี่อย่างเด้ออ่าดีดีไปได้กับก้าม้าคือเก่าได้เพราะว่าคือทางบวียดบวชข้างกับยังบุเคยไปเนาะ แต่ว่าบางีเเคยไปแล้วกับบอตานี่กบยังเคยไปนีออั่อาต้งไปกเนาเออ็ยากับเขากับขี่รถจักไปเขากับบว่ามันสีเป็นไรนะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ที่เขาขีรใหง่นี่มันกับว้อีกแบบนึ่งว่หมงหนึ่งซ่ามงนึงมันก็ยังถือว่าไปทานมันหมดแหละช่วงว่าตอนที่เข้าเดินทางไปมันเป็นทางทางดีเนาะเขากับไปได้ไว้มันบอกว่าเขาไปซ่าแต่มองเข้าไปซื่ อ่อันนี้อันนี้มันสีชาสมุเลยเลยนี่ตื้อตืไปเพื่อชหอดบานนี่เพื่อชหอด้าด้านช่นี่กับยังตัวเชฟอานดีฮะ่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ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 ่า่าฮ่อฮ่าน่าฮ่าน่าฮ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 ่อฮเาาฮ่าาฮ่าฮ่าฮ่่าง่าฮาา่่าฮ่าักาา่าย่่าฮ่าก่าหาฮว่า่่่า่าาาาา่า่า เดินทางมาเวียดกันังบ่เคยไปบ่ครังกับ่เคยไปเนาะพาพากันไปคิดกันเบืนอทางกัน่้วเอาิอยูจุดใ่นะยังคิดบอกเลยกังบกเยูน่เน่พี่ตองเรออาอไหนเพื่อนเลยแล้วดิไอเด็กคนเริ่มเศร้าเลยเหรอเนาะ กะีนน่ทั้งแค่เข้าไปน่ะมันมัดยามผลแล้วบอลตอนแรกอะตอนแรกกะว่าสิว่าสิอดเนาะว่าไอ้ถาบิ่งผ้าเบิ่งฝนก่อนน่ะนะวันนี้บัดิวนี้วัตนนี้ก็แลสวันเนี่ยเขาเขาคุยกันไว้น่าว่ามือนสีไปเนาะตื่นมาวันนี้เขาตั้งใจแล้วอะนะเขาตั้งใจว่าสิไปแล้วอะนะก็เลยว่าเอ้าเนี่ไหนก็ย่าไปคือเก่าสิตุกสิรินก็ไปคือเก่า เอมือนว่ามันมันตั้งใจแล้วเนาะกำว่าเขาบอว่าเออเบาไปกันคือยังแบบคือยังบุกคักอยู่ในยังคืนิงอยู่นะเออยังค่ายเขาก็ย่างใจอยู่นะเออเออเมื่อว่าพ่อถ้าพ่อไปเนี้ยพ่อถ้าพ่อไปแล้วแล้วว่าตอนแรกเราก็บบ่าวว่าทางมันยากได้บพรานเรไปก็ได้อกับบุกเขาไปแล้วก็บแล้วกับว่าวว่าอยังยังเข้ามาเชื่อเด้ บาดนี้เราพาไปเองเลยบปดนย้อมบปเนีกกัยอมกินข้าวขินหน้าไม่ได้ตีพพ่อมาได้แล้ว่าเนาะพ่อมาแล้วเนาะพ่อข้าวมันองถงเงินโอ้โหคุกคุมบ่นี่ ไม้ใส่เงโดยเฉพาะอยนมุ้ยไปน้องใกล้เจ้าเลยน้องผู้เดียวแรงนี่ที่ตามเบิ่งกันแล้วพี่น้องบุวชิไปหอดใส่เนาะเพราะว่ามันกะเฮายังว่าเได้นะวัชิไปได้เจอวัชไปก้อนคาดกนิ่งไปก้อนกย่นมันโบตามตามเป้าเฮาอะนะ มีแต่ไปเรื่อยคำใส่นอน่านพี่ังเลยานมุ่น้อ่าอ่กะติตาเบิ้งกันแล้พี่้ังเลยพอมื้อนีนก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะศุกรเสาร์วันจถือว่าถือช่วงบ่ได้ลงตลาดนัดพอดีเนาะอ่าช่วลงตลาดนัดมีถือว่าวันใดไปน้ำได้เนาะถือว่าถืกช่วงเวลาพอดีเนาะอ่าคือทัง ค่อยกะช่วงลูกอ่าฮะพักโมนี <doubts> uh ่มยังไม่ได้พักได้พักเอาเองชื่อมนี่นะออาโมนี่มันุกเนยสมมุิว่าสิมากโมนี่ว่ามันแต่ว่าลูกชิดมากบ่ลนางเฮียมากบ่ลายนะกันเลยว่าเมุ่อนอว่าไปก็ได้ครับไปกับเื่อกัไปกับมิเตอร์่คนสคนนี่นะกัเลยแบบว่าเบื่อมันุกมันต๊ถึงมื่อมันุกนี่นางเฮียนกับโมาเอาเฮียรับคนสคนมึงกะบ้านนี้ตอนเที่ยงมึงกะทัให้เ้ามาห้ามอโรียนะ อ่าแบบนี้ก็คือว่าวันปกติว่าเจ้าก็ต้องได้ไปคือนเขาอ่ามันมวถึงมันชุกอันนี้มันชุกเสาเดิอ่าเหยียบหมุดเต็มมือคือเขาเคยเฮียนตะกี้แล้วเออจ้าเคยเฮียนกันแล้ววะฝึกฝนมือซุกหลายพิษทหารไว้ด้วยนะอยากยุดหลายมือดิยุดสองมือยุดสามมือเออาพวยุดสองเขายุดสามมืออ่ะโอ้ยเนา้อชาวส่งคนกับชาวดีนี่คือคนละคันด้วยหรอที พอดำคันเลยตัวใหญ่เนาะโอ้ทำไมขี่สองคนนี่โบ้ได้เลยโอ้ยมันโมมวนแต่ว่าผู้ขับนี่เมื่อยไลยเอาครึ่งเนาะอันนี้เอาครึ่งครับเวลาครึ่งแต่รถจะชื่อมันกับบ่อบ่อแพรอันมือกล้ามเนื้อกล้ามหอาปันไดนเอาครึ่งน่ะเปลี่ยนกันอ่าเปลี่ยนกันกันจะดูกันเจ้าคือโบ้ขี่ไรจ้บ่อเวียดอ๋อไม่ได้คอยไม่ได้คอยอย่างนี่ขี่ครับดูนะคัน มีอาจไปพู้ีรอแล hay hay que que <bei hots> <ots> ้วว่าเอารถมาจิไปบบดชามีบาใชได้เข้าไปชงชาวีน้าาเโอ้นั่นเนาะแล้วใช่เนาะเพราะว่ากับากันว่าวัยยุตะกอนจะเอาามือเกิดไปนะครัมัมีโอกาสกาี่เมากนะเพราะว่าเขาไปห้อยในเถิงเนาะสี่นกับเขามินมาหลอยู่พี่งเง้ย มูอนี้ก็บวัได้เข้าไปหาทางเบาสวนเนาะหรือว่าทั้งเบาซิงเบาซิงกับวัดได้ไปของน้าเพิ่นก็จะขนาจะเลี้ยวอยู่มืูอนี้ิเลี้ยวกับป้าไปก่อนเขากะเขากะไปคืนหนึ่งกับหนึ่งมื้อเขากะกลับมาเนาะคืนหนึ่งไปแล้่นี่คืออาจจะได้พักอยู่โรงแรมโรงแรงก่อนแต่ตื่นมากอะเขากะเข้าไปเบียดคำก็คือว่ากลับมาเลยอ่ากลับมาเลย

โอ้เปนเราเลยไปไปาทางบ่บนี่ถ้ากับมันเล่นเล่นกันก่อ่อยู่เล่เลกอนเนาะเปนเาเ้ยเนาะพ้อออกเดินทางบานี่เซ็กเรียบร้อยแล้วแต่เดคนเนาะน้ำมันน้ำมันไปรงเ้ยลาคันครับ มีแต่คิโตมกี่พงเนาะก็หัวตาว่ตัวนี้เน่ดิเนาะหตาเนาะยังไหมคักี่ดเนาะฮะเอลางคับขับออกมาเพียงขึ้นนะข่ยข่อยกอตกิตมข่อย้ปนอะไรแหลาไดเลยทางไกลตะรนเลยกสีรอดหรือบวอดแหวนังว่าโบยังมันเหมืนว่าข่อยเสียเงินสี่พันผมนะ เปลี่ยนแม็กไม่น่ะเออเปลี่ยนแม็กไม่นี่แม็กนี่ว่าตานี่โอ้ยเปลี่ยนไม่แพงขึ้นบูชังนี่แต่ละนะนีแตกแล้วนี่นะเต๋่แก่ซื้อมาเต๋แก่แง่นี่มาแล้วอู้หูนะอีโลอีโลมันมาแม่มันซื่อมันซึมมันรวมแล้วอีโอมีรวมเออแต่ว่าไม่เป็นไรอีกหน่อยนะอ่า ยางกระโลดแล้วค่อยกะยางกระโดดยางกระโดดคือว่าได้จุดหลายกัมิเตอรมา่นแล้วขี่ไปหน้าอะไรกะขี่มาหาลูก้ายยางเฮียนนะบนมีอย่างดอกนให้ว่าใช้งานหนักขึ้นตะกี้เนี่ยโอ้ยขีนั่นจะบ่แล้วห่างรถน้ำนี่นะมิตรได้ใช้งานหนักกโมูฮะฮะแมนบ่ ไอ้ที่จะเจอหูไมเบ้างเหอที่จะมาเจอหูไม้บิางนะบอปวดนะบ่เกยของนั่นเกยของนี่นมันจเจาี้เกยของเบอแต่่ได้วก็ให้ก็ให้เบิ่งว่าเอออันบ่มันผลงานก็คือว่ารปภาพหลายะเนาะรักษานว่าักษานว่าักษณ ่อเราผงานที่ผ่านมาเนาะไปไปสิโอกินเเดียวพานกินบัดมูเลยคอยอยอยากกินกาแฟช่งกาแฟคอยกินก mm ็คอยบอกเคยกินกาแฟมาแต่คอยังมได้กินกาแฟร ไปยังบริการกาแฟได้ไหมเนี่ยาสั่งให้ข่รยเด้ออยสั่งบริกาได้ไปคอยถือกันเนาะเขาไปเ้าก็เขาถายคลิปมาเลยไปเขาถายคลิปไปใส่ปโงอยู่เอาไปยังเไ้เอยเออโจ้กเนี่ยไปขขานห้ัโอ้ยเขาถ่ายยังไงเาถ่ายเ้อจังหระากก่อน ไปงเกฟีกันไปทาไหนเนาะเอาไปทางไหนเนาะตอนข้าไปสร้างซื้อวรลไทยไปทางไหนเนาะกล้าทายไปทางเพราะว่าเรเคยข้าไปห้านมาเทื่อเออเออการคุณอยู่พนักงานกี่นี่เห็นคุ้นคุ้นอยช่วยชนใส่นะเห็นเราแตก่อนเราก็เคยมีซ้อนด้วยกันนะเฮ้ยเครื่องใส่วะโอ้สาวนั่นไง มันคุ้นนะคอยคนคุ้นคอยว่า่เป็นคุ้นหนาแล้วอน่ะเพิ่งเพิ่งคอยจะลองซิมกาแฟอย่งกาะาแฟอย่งเกาะนี่นะแจ็คโลเพิ่แจ็คแต่ว่าเอพิชแต่ว่าของเจ้าบิเมณเอพิชุนี่มันเป็นแบบเอหอนบ่เอยังเี่หอนดำข้า้ผิเปดำโอ้ก้าเอาซื่อล้วะเออช่แช่แน่เนาะเออปยังอ่า

เพื่อแม่นดีเลยไขป่าปอกเนาะบ่อน้ายาด้ากเลยไหมเป็นห่อนใดไม่นด้บัวก็ดีเลยกินตุยไปกินู้เดียวไปกิน่นว้าเบนถนนเห็นวนาเป็นรอดอยู่ดีแม่เจ้ากับเจ้ากับปอป้ากันแเจ้าเห็นเงียบผู้เดียวเลยิดซีทิมเลยดิเอออิ่มแล้วไปน ชมกินคเดียวเถอ่คอยคอยบที่ใจไาได้คอยนะไปได้คือดาวาได้มือนันนี K ้คอยออกไปข้างนอก็คือออกเลยเขาผูกิน้ออเพิ่มอันนี้อะซ้ำซ้ำอก็เพิ่มซดดูเอ่แบบขมเนาะเอฟิโซดเพราะว่ามไหลมันนะนจได้จอหน้อยได้แต่ว่าเป็นอะไรสชาติมันดอว่าขิโนกยอดให้ลังจางนะบ่ าบอชุบต uh, ัวนั้นเขได้อ่าบอยากปุ๊บวันไหนเนาะมันจะมันจะเป็นน้ำตุ้งตัวงนะนะตุ้งตัวเจีงจางโอมโมเพราะว่ามันหยดลงมาใส่กินแล้วเนาะบัวเบี่ยวัเดาะวัได้เนาะอ๋อน่ะแต่รสชาติมันกะเว่าแล้วมันกะขึ้นกับปูมักปูมักค่ยกับมักในแบบนี้แบบนี้เม็ดเมื่อไรก็อาได้เม็มันก็สูงเขึ้นเนาะอย่งนี้ว่าเหาสิบเปให้แบบว่าให้มันคือกับเมนดมิชชั่นกับวบวได้อ่าหันขาเพื่อนวัวเม็ดมิชชั่น

này nhỏ bọt gì vẫn đi nèo và một nèo và dì nèo và dì nèo và nó dì nèo và nó dì nó dì à? nó dì nèo và nó dì nèo và nó dì nó dì nèo và nó dì nèo và nó dì nèo và nó dì nèo dì nèo và nó dì nèo và nó dì nèo dì đi dì nèo

cái này cũng phải hẹp toàn lắm Chắc là bàn thai hẹp toàn khổng lồ Ờ anh nam đó Cái vây này mấy người kìa Mấy người cứ gắn là sung cà phê, xay, mấy người bắt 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 Cái này xẹp dữ cà phê, xay, lạc áp Cái này 1 đều kìa, cho 3 khuất Để kìa, hôi chắc cho 3 Đi mẹ, chứ hẹp Đi, bỏ sợi đi, chứ ซึ่งเพื่ออะไรนี่กินเพื่ออะไรหรอเ่เพื่ออะไรยันไงสายเดีวมวนี้ได้วาทิ่สีเขื่ปื้อปื้อเหรอบอกว่ามันบว่ามันว้ยก็บมได้มีน้ำตาลเลยได้กลมในได้คนล้ว่าติใจไปได้ดีกับกินกับผได้อะไรสบ่กเลี้ยเลีขอดี มันมันควบคุมยจาเหมเอนยาเสพติดนี่เมื่อกินกันเหนื่อยไปเห็นว่าหัอเฉาใจเลยเมื่อหลุดกาพันเมียวช่างมานที่เข้าไปยืดเอื่อมืออหานชัวรก็ไปไปไม่ใจเล้นะแบบ จะเบิดเลวเบิดเลเนาะเอามันเดือดอดเเนาะจะเบิดให้เลยเดืออดแหละแต่ว่าเดือดอ่ดแหละแต่ว่าคอยเบิ้งคักแหละแต่ว่าซาแตีแลร้อนี่ก็เป็นคนแจ้อเนขึ้เาเอรเอาเราก็ยังมาอยู่เห็ได้ใช่ไอันนี้นเนี้ยว่าชิวให้แล้วันนี้เนอยาก้ากเลยเพราะก็เคยเห็นอยู่ทีใส่แล้วเออ้าเราพ่อเราพอีรเนาอเอออ่าเวลาช่วงเนน เบอร์รุ่นไคอเตียงเขาบอกแล้วแบบนี่อะไรเดือดไปวันเนี่เพือได้ถึงพุงหรือเปล่าเกือบเกือบต้องต้องแล้ผาัยจิตกับแขนผ่าลายองค์ไ้ช่อยไปใส่ไปเนาะพ่อแรงเนียเนาะเดี๋ยวเขาไปกันออกเดินทางก่อนบาน้ขอโตไปพ่อได้วอเรนเตอเนาะคุกันไหมพ่อแรงนาะจักที่าฮอดชัยแดนทิดตาบ่อแรงคิบพี่น้อยฝากเป็นกำลังใจทีมงานทฮาแน่นเนาะสุขูมสุขคนัสำหรับวันนี้ลาแล้วสบายดีเออพี่น้อง